ส่วนรายละเอียดที่ตัวแร็คก็ยังเหมือนเดิมครับ เป็นระบบสองคานเหมือนเดิมนะครับ มีคานรับน้ำหนักสองข้างซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ก็รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลเท่าเดิมครับ เพียงแต่ความกว้างกับความยาวก็จะลดลงไปนะครับ แต่ว่ายังรับน้ำหนักได้แข็งแรงเหมือนเดิมครับ แน่นหนาเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับตัวบันไดเอามาพาดให้ดูแล้วครับ เวลาขึ้น เราก็พาดด้านนี้นะครับ เข็นขึ้นไปได้เลย พอเวลาลงเราก็ย้ายไปไว้อีกฝั่งนะครับ อันนี้ตัวบันไดทำให้ความยาวเมตรสี่สิบเลยนะครับ จะได้ไม่ชันมากนะครับ เพราะเวลาที่เข็นขึ้นเนี่ยถ้าเป็นพวกรถวิบากไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นรถบ้านๆหรือรถสกูตเตอร์อะไรพวกนี้ครับ จะมีหน้าอกนะครับข้างล่าง เวลาเข็นขึ้นอาจจะติดตรงหน้าอกใต้ท้องนิดนึงนะครับ ต้องยกท้ายช่วยนะครับ ส่วนความสูงของตัวแร็คนะครับ ส่วนมากที่ทำก็จะพยายามให้ไม่เกิน สี่สิบ เซนนะครับ ไม่งั้นถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยจะเข็นขึ้นลำบากนะครับสวัสดีครับ Tony Spark ครับ กลับมาวันนี้มีรถมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วครับ แต่วันนี้เป็นแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่เป็นรุ่นใหม่นะครับ สำหรับคนที่ไม่เน้นบรรทุกรถใหญ่นะครับ อย่างพวกรถวิบากหรือว่ารถบิ๊กไบค์นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวงานเลยดีกว่าครับ ว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงนะครับ นี่ครับ ให้ดูมุมกว้างๆด้านท้ายรถตรงๆก่อนนะครับ จะเห็นว่าตัวถาดแร็คนะครับ สั้นกว่ารุ่นเก่านะครับ รุ่นนี้จะสั้นลงไป ยี่สิบ เซนนะครับทำให้ตัวถาดแร็คเนี่ยไม่ได้ยื่นจากตัวรถนะครับ จะอยู่เสมอตัวรถหรือว่าจะสั้นกว่าตัวรถเข้ามานิดนึงนะครับ แต่ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยความกว้างจะอยู่เมตรแปดสิบนะครับ จะเลยตัวรถออกไปประมาณข้างละ ห้าถึงสิบ เซนแล้วแต่รุ่นรถนะครับ แต่ว่าอันนั้นจะบรรทุกรถใหญ่ได้ครับ รถวิบากหรือรถบิ๊กไบค์นะครับ แต่ว่าอันนี้ความยาวน้อยลงมา ยี่สิบ เซนครับ ใช้บรรทุกรถที่เป็นรถบ้านๆครับ รถเล็กๆ รถเวฟ หรือว่ารถวิบากรุ่นเล็กๆนะครับ อย่าง เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือว่า เค อาร์ อะไรพวกนี้ได้สบายครับ ตัวถาดแร็คก็จะไม่เหลือเยอะนะครับ ไม่ยื่นเลยตัวรถออกไป ทำให้การขับขี่เนี่ยคล่องตัวมากกว่าเดิมนะครับ ทำให้กระทัดรัดกว่าเดิม แล้วก็น้ำหนักน้อยลงไปนะครับ สำหรับตัวแร็ค แต่ความแข็งแรงแน่นหนายังเหมือนเดิมครับ บรรทุกได้ สามร้อยกิโลเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันบ้างครับ นี่ครับ มองมุมนี้แล้วก็มุมตรงด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าจากท้ายนะครับ ก็ยื่นออกมาไม่เยอะเหมือนรุ่นเก่านะครับ อันนี้ความยาวที่ยื่นจากท้ายรถออกมาก็จะหายไปอีกประมาณ สิบ เซนนะครับทำให้เวลาที่วิ่งนะครับ ความยาวที่เพิ่มไปจากตัวรถก็ไม่เยอะมาก ทำให้การขับขี่ก็สะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่เน้นบรรทุกรถใหญ่ๆนะครับ ส่วนรายละเอียดที่ตัวแหลกก็ยังเหมือนเดิมครับเป็นระบบสองคานเหมือนเดิมนะครับ มีคานรับน้ำหนักสองข้างซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ก็รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลเท่าเดิมครับ เพียงแต่ความกว้าง กับความยาวก็จะลดลงไปนะครับ แต่ว่ายังรับน้ำหนักได้แข็งแรงเหมือนเดิมครับ แน่นหนาเหมือนเดิมนะฮะ มีระบบไฟเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมครับต่อพ่วงกับตัวรถนะครับ เชื่อมกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกนะครับ แล้วก็มีตัว ปลั๊กกันน้ำให้ครับ อันนี้โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาครับเวลาไม่ใช้เวลาที่เราถอดตัวแหลกออกก็ถอดปลั๊กออกได้เลยครับ นี่นะครับ อีกส่วนที่แตกต่างออกไปนะครับคือตัวบันไดที่ไว้เข็นขึ้นลงนะครับ ของรุ่นนี้ตัวบันไดจะเก็บอยู่ด้านในนะครับของตัวถาดแหลกนะครับ ก็ทำให้ ด้านนอกของตัวถาดแหลกนะครับก็จะโล่งขึ้นนะครับ ทำให้ระยะที่เรายืนอยู่ตรงท้ายรถนะครับตรงท้ายของตัวแหลกเนี่ยก็จะใกล้กับตัวรถเผื่อบางทีเราจะเอื้อม หยิบของหรืออะไรในรถก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ความยาวในการ ยื่นออกมาของตัวแหลกเนี่ยน้อยลงไปด้วยครับ เน้นความสะดวกคล่องแคล่วครับความกระทัดรัดในการใช้งานนะฮะ แล้วก็ตัว สะพาน ที่ไว้เข็นขึ้นนะครับ เวลาวางเก็บก็จะอยู่ระนาบเดียวนะครับเป็นแนวเดียวกับตัวบันไดนะครับ อันนี้เราหาไม้เรียบๆมาวางได้ครับเป็นไม้ท็อปทำเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้นั่งได้ครับไว้วางของบรรทุกของได้นะฮะ ส่วนการใช้งานก็เหมือนเดิมครับเข็นขึ้นลงได้สองทางครับ ไม่ต้องถอยหลังลงนะครับ เวลาที่เราเอารถขึ้นนะครับก็เอาตัว บันไดนะครับมาเกาะด้านนี้เข็นขึ้นได้เลยครับ แล้วเวลาลงก็ย้ายตัว บันไดขึ้นนะครับมาเกาะอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินหน้าลงได้เลยครับ ไม่ต้องถอยหลังลงนะฮะ เดี๋ยวเอาออกมาวางให้ดูการใช้งานก็เหมือนเดิมครับปลดน็อตหูกระต่ายนะครับสองข้าง แล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ สองตัวนะครับ นี่ครับตัวบันไดเอามาพาดให้ดูแล้วครับเวลาขึ้น เราก็พาดด้านนี้นะครับเข็นขึ้นไปได้เลยพอเวลาลงเราก็ย้ายไปไว้อีกฝั่งนะครับ อันนี้ตัวบันไดทำให้ความยาวเมตรสี่สิบเลยนะครับ จะได้ไม่ชันมากนะครับ เพราะเวลาที่เข็นขึ้นเนี่ยถ้าเป็นพวกรถวิบากไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นรถบ้านๆหรือรถสกูตเตอร์อะไรพวกนี้ครับ จะ มีหน้าอกนะครับข้างล่างเวลาเข็นขึ้นอาจจะติดตรงหน้าอกใต้ท้องนิดนึงนะครับต้องยกท้ายช่วยนะครับ ส่วนความสูงของตัวแหลกนะครับส่วนมากที่ทำก็จะพยายามให้ไม่เกินสี่สิบเซนนะครับ ไม่งั้นถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยจะเข็นขึ้นลำบากนะครับ อันนี้อีกมุมครับตัวบันไดถ่ายให้ดูนะครับ เห็นชัดๆนะครับ เข็นขึ้นมาได้เลยครับพอเวลาลงเดี๋ยวเราย้ายมาเกาะที่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมย้ายให้ดู นี่ครับเวลาเข็นลงก็ย้ายบันไดมาไว้อีกฝั่งได้เลยครับเดินหน้าลงได้เลยครับ ไม่ต้องถอยหลังลงนะครับ เพราะว่าบางทีเมื่อก่อนที่ทำแบบชุดปกตินะครับมันบรรทุกรถ ใหญ่ๆได้ครับรถวิบากหรือบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆนะครับ น้ำหนักจะเยอะครับความสูงของรถจะเยอะ เวลาถอยหลังลงเนี่ยจะลำบากมากเลยครับ แต่แบบนี้เราสามารถเข็นเดินหน้าลงได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเข็นขึ้นทางด้านนี้ก็ได้ครับ บางคนก็ชอบเอารถขึ้นทางด้านนี้นะครับหันหน้าไปทางขวาเพื่อให้ท่อของรถมอเตอร์ไซค์นะครับออกมาอยู่ข้างนอก จะได้โชว์นะครับสวยๆนะฮะ ก็ทำได้หมดครับเพราะว่าขึ้นลงได้สองทางเลยครับแล้วแต่เราจะเลือก นี่ครับพี่เอามาจากบุรีรัมย์เลยนะครับวิ่งมาให้เราทำถึงจันทบุรีเลยนะครับ คันที่แล้วก็มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ จากภูเก็ตนี่มีวิ่งมาทำที่ผมสี่รอบแล้วครับคันเดียว ภูเก็ตนี่มีมาทำที่ผมสองเจ้าแล้วครับ มีมาแล้วครับทั่วประเทศ ก็ขอบคุณในความไว้วางใจและความชื่นชอบในผลงานนะครับ จากชุดธรรมดานะครับที่ทำมาก็น่าจะประมาณเป็นร้อยชุดแล้วครับ อันนี้เป็น ชุดแรกเลยครับสำหรับแหลกรุ่นนี้นะฮะ แหลกที่เน้น ใส่รถขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัวแหลกเนี่ยไม่เทอะทะนะครับ มีความกระทัดรัด ทำให้การ ขับขี่เนี่ยคล่องแคล่วคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าความแข็งแรงยังเหมือนเดิมครับรับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็ลากันไปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีภาพสวยๆให้ชมกันท้ายคลิปอีกเหมือนเดิมครับ ใครสนใจงานนะครับท้ายคลิปมีเบอร์โทรอยู่นะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปคันต่อๆไปครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ